Broken glass under my feet crack sharp. Rusty air burns my lungs so hard. Screams of the lost echo in my ears. Fist clenched tight,
เกมครึ่งแรกเริ่มต้นครับ ลิเบอร์โดเอ็กน้องนิกกี้ครับได้เล่นก่อนบุกจากขวาไปซ้าย7 คนแรกครับของทางด้านลิเบอร์โดเอ็กตาวางยาวขึ้นมาตรงนี้อ้าวชัยพจน์บอลข้ามหัวไปแล้วเป็นเจ้าเอดึงหลอกแล้วง่ายๆเลยครับ ใจเย็นเหลือเกินครับ บอลตกข้ามศีรษะทางด้านชัยพจน์แล้วไปหล่นใส่หลังไปตั้งกันใหม่ไพบูลย์ ผาพันยกหยอดขึ้นมาเจ้าเอแม่มองเป็นทางตรงนี้โหเรียบร้อยเลยครับโอ้ย <laughs> ไปยืนแข็งตัวแล้วก็รอให้บอลตกใส่ศีรษะแล้วบอลมันเปลี่ยนทางเองตรงนั้นครับวัฒนาคืนคงนั้นหลงเลยครับ แล้วเล่นเร็วแล้วครับ แล้วลุงอรุณลองยิงตรงนี้ก็ว่ารับจังหวะแรกกระชอกแล้วยังไงโอ้โหเอาได้เหมือนกันครับสุทธิชัยชัยสุวรรณครับ กลับเข้าสู่เกมครับ ตีไข่แตกได้แล้วตามมาเป็น1-2 กลับมาเป็นเกมของทางด้านเอประตูรีโมทครับ ด้านขวาลุงอรุณย้อนคืนแล้วตรงนี้วสุพลโอ้ ผิดพลาดครับจังหวะให้บอลของลุงอรุณยีมุดาครับ เลือกฝากตรงกลางครับซึ่งมันเสี่ยงอยู่แล้วแล้ววสุพลนั้นเข้าไปชกตรงกลางครับเจ้าวาลีนเคาะวันทูแล้วตรงนี้แม่ภาสพันธ์เข้าไปปั๊มเข้าทางสุทธิชัยจิ้มออกซ้ายอัสนาวียัดมาหน้ากรอบแล้วก็ แม่บอลสูตรครับตรงนี้ครับแล้วเป็นเจ้าไล่ครับชลสิทธิ์ ตีตื้นมาเป็น2-2ทุ่มของลิบาโดครับทุ่มขึ้นหน้าแล้วอ้าวอัสนาวีดีดเข้าไปแล้วภาสพันธ์ยิงเลยตรงนั้น อัสนาวีคืนเอกพงศ์ตัดเข้าไปแล้วไปชนตรงนั้นอ้าวยังไงครับ วิโชตเลนพันทิพย์จิ้มออกขวาลุงอรุณตั้งป้อมแล้วยิงตรงนี้ต้องปัดนาวี ย้อนคืนมาแล้วชัยพจน์ยกไปหน้ากรอบตรงนี้แล้วเจ้าไล่แม่ตวัด ไปชนคานครับ เกือบไปครับตรงนั้นลุงอรุณโยกตัดเข้ากลางแล้วยังมาต่อครับให้เอกพงศ์ดีดออกซ้ายอัสนาวีไปเข้ามาในกรอบแล้วตรงนี้โห มาได้นาทีบาปเลยครับมาลูกตีเสมอของทางด้านเอประตูรีโมทครับจากเจ้าไลท์ครับชลสิทธิ์ถิ่นเกาะยาว ทำให้เสมอกัน แล้วเปิดยาวครับลุงอรุณตรงนี้ติดที่อนุชาและผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวจบเกมครับ ก็เสมอกันไป3-3ครับแบ่งแต้มกันทีมละ1คะแนนครับแบบสุดมันเลยครับ เดี๋ยวช่วงนี้พัก ครับนอกสนามไลฟ์ครับก็ขอนำท่านผู้ชมทุกท่านมาติดตามชมกันต่อครับเกมคู่ที่3ครับ กีฬาทั้งหมดตรงเชิญสัมผัสมือครับ เกมครึ่งแรกเริ่มต้นครับขับเจนนั้นได้บุกก่อนครับจากขวาไปซ้ายครับ7คนแรกของสิทธิ์มาตรงนี้โดนแซะไว้แล้วสานนท์ครับไหลต่อเจ้าอู๊ดออกขวาไปแล้ววุฒิศักดิ์คืนกลับมาแล้วเจ้าอู๊ดแปลงง่ายๆเลยครับ ขึ้นนำแล้ว1-0ครับทางด้านขับเจนขึ้นนำครับ ลูกยิงจากเจ้าอู๊ดครับไพฑูรย์จันทร์ศิริ ณรงค์ฝากตรงกลางครับวุฒิศักดิ์เจาะขึ้นไปแล้วสานนท์ดึงหลอกแล้วแปะลูกนี้โอ้โหแม่เลือดเย็นเหลือเกินครับ โอ้ทางด้านสานนท์โตเหมครับบวกสกอร์ที่2ให้กับทางด้านขับเจนนั้นขึ้นนำเป็น2-0ครับ อ้าวยัดไปตรงนี้เจ้าออยนิทัศน์ตัดได้อ้าวเราพลิกได้แล้วตรงนี้ครับจิ้มลูกนี้ก็ไม่เหลือครับ ขับเจนขึ้นนำเป็น 3-0 เลยครับจากเจ้าออยครับนิทัศน์ชูปาน ไหลมาแล้วนิทัศน์เก็บบอลเลือกแตะหนีแล้วยิงลูกนี้โหยังไปติดบล็อกครับ หลังยังได้เป็นเตะมุมครับของทางด้านไม้ประดับครับ เปิดมาเสาไกลแล้วมงของพีมาเอาได้เหมือนกันครับ ตามมาเป็น1-3ครับจากพีมาเก็บหน่อยแล้วเข้าทางสานนท์ครับสานนท์เจาะมา เจ้าอุดไพฑูรย์เจ้าอุดไหลให้นันลงจิ้มลูกนี้ก็เรียบร้อยเลยครับ เป็น4-1เลยครับจากทางด้านณรงค์สิงห์คาร่าครับ เอกสิทธิ์ยิงตรงนี้ติดกำแพงอ้าวแล้วเจ้าอูดแม่ยืนรออยู่อย่างนั้นครับแล้วยิงเลยตรงนี้ครับและผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดยาวจบเกมครับ ก็เป็น3คะแนนของทางด้านขับเจนครับเอาชนะไม้ประดับไปได้ด้วยสกอร์4-1ครับ ครับกีฬาทั้งหมดตรงเชิญสัมผัสมือครับ เกมเปิดลีกก็จะอย่างนี้ครับนักกีฬา เกมครึ่งแรกเริ่มต้นครับคนคอนเคียร์เริ่มก่อนจากขวาไปซ้ายครับ มาเป็นเกมบุกครับของทางด้านหอยป้ายแดงธินกรฝากตรงกลางครับลุงโลดยกขึ้นหน้าไปแล้วป้ายลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ เจ้าสปาร์ตันครับธรรมลักษณ์ด้วงทิพย์ เปิดสกอร์ให้กับทางด้าน หอยป้ายแดงนั้นขึ้นนำแล้ว 1-0 ครับ ก็อย่างที่เรียนแจ้งให้ทราบแล้วเจ้านุครับอนุกูลปล่อยให้เจ้าหนุ่มลุยขึ้นมาแล้วครับเอาแล้วตรงนี้ขวาสมยศป้ายมาแล้วอดิศักดิ์แปรเรียบร้อยเลยครับ โอ้แล้วก็ผู้ตัดสินเป่าจบเกมเลยครับ ก็เป็น3คะแนนของทางด้านหอยป้ายแดง XAB อันดามันครับเอาชนะคนคอนไปได้2-0ครับแม่ลูกสุดท้ายนั้นมาได้จากอดิศักดิ์เป้าปทุมครับ กีฬาทั้งหมดตรงเชิญสัมผัสมือครับ วิกตอรี่สมายครับ ผู้รักษาประตูไพฑูรย์วิจัยคำ เซนเตอร์นั้นวันโนนามสว่างครับซ้ายชลาชนทิพมานีขวาไกรศรีขันพิธีนันพรชัยออกขวามาวิโรจน์กระแทกขึ้นหน้าไปรัฐพลแตะหนีแล้วเข้าเท้าจริงตรงนี้โหเรียบร้อยเลยครับ จังหวะเบียดของชลาชนทิพมานีนั้นเอาไม่อยู่เหมือนกันครับ ทำให้เลดไดมอนด์นั้นขึ้นนำแล้ว 1-0 ครับจากรัฐพลบุญลักษณ์ ไกรศรียัดมาวิพาทยาธรเจาะตรงๆขึ้นมาไม่ผ่านประทักแล้วอาบดูแล้วกิยาแปรโอ้ย สวยเลยลูกนี้ครับ ทำให้ทางด้านวิกตอรี่สมายกลับมาเท่ากันแล้วครับกับทางด้านเลดไดมอนด์ครับเป่าซะแล้วครับแล้วเป็นพิธีนันครับพิธีนันตั้งป้อมจริงตรงนี้ยังไม่ผ่านมือไปติดพิธีนันกระแทกมาตรงนี้รัฐพลได้กลับตัวแล้วไหลต่อวิโรจน์ฝากไปแล้ววิสุทธิ์เวสสิทธิ์ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ เอาจนได้ครับ เตะไพลินย้อนคืนไปวันโนออกซ้ายวิภาจาธรอ้าวเก็บไม่อยู่ตรงนั้นและผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดยาวจบเกมครับ ก็เป็น3คะแนนของทางด้านเลดไดมอนด์ครับ เฉือนเอาชนะวิกตอรี่สมาย FC ไปได้2-1 ตรงเชิญสัมผัสมือครับ ทางด้าน VP Austin X กับตันนุนั้นรายการที่แล้วใช้เป็นกัปตันนุ X King ตู้แช่ครับ ดำรงแก้วศิลาครับเซนเตอร์ปราโมทโคตรทองซ้ายนั้นเป็นคมสันชอบดีครับ ยาออกขวาเจ้าแอลโยกไปแล้วเจ้าหนึ่งเข้าซ้ายจริงตรงนี้ไม่ผ่านมือครับเกมรับครับกำแพง3แล้วสัญญาณมาเปลี่ยนจุดให้ไปณัฐพงษ์ยิงตรงนี้โหเรียบร้อยเลยครับ โอ้บอลสูตร ใส่เต็มข้อของณัฐพงษ์จันหอมครับทำให้บ้านอยู่รองนั้นขึ้นนำแล้ว1-0ไหลมาแล้วเจ้าแอลจะวันเล่ตรงนี้ก็หลุดออกหลัง และผู้ตัดสินเป่าสัญญาณจบเกมครับ ก็เป็น3คะแนนของทางด้านบ้านอยู่หลองครับเฉือนเอาชนะทางด้าน VP Austin X กับตันนุไปได้1-0